นี่คือต้นคลิป นี่คือเพิ่งเริ่มนะจ๊ะ ส่วนมากเนี่ยปัญหาจะมาตอนท้ายค่ะ แหม่มก็ยังไม่รู้ว่า Hier kannst du sitzen, ne?
Größer gemacht.
Da, hier willst du sitzen?
ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆ คนนะคะ ก็กลับมาเจอกันกับแหม่มอีกแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับคอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ส่งกำลังใจและแชร์ประสบการณ์ของเพื่อนๆ พี่ๆ ให้แหม่มได้อ่านนะคะ และทุกๆ คำแนะนำที่ส่งมาให้แหม่มด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ จากใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ กี่ครั้งก็ยังไม่เข็ด คือไม่ว่าจะเกิดเรื่องกี่ครั้งเวลาแหม่มพาลุงออกไปข้างนอก แหม่มก็ยังไม่เข็ด แล้วก็ยังพาแกออกไปอีกหลายๆ ครั้งหลังจากนั้นค่ะ คลิปก่อนนั้นที่แหม่มมาเล่าให้เพื่อนๆ พี่ๆ ฟัง ที่เกิดเรื่องแบบนั้น ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ และบางคนก็บอกว่าทำไมไม่เข็ดสักที ทำไมไม่ส่งแกไปอยู่บ้านพักคนชรา ทำไมยังพาแกออกไปนู่นนี่นั่น ทำไมไม่ให้อยู่แต่บ้าน บางอย่างพูดง่ายแต่ทำยากนะคะ ถ้าคนที่ดูแลคนที่เป็นโรคนี้นะคะ จะเข้าใจว่ามันยากค่ะ เราจะทิ้งให้เขาอยู่บ้านทั้งวัน คอยแต่จะพูดคุยดูทีวีฟังเพลงอ่านหนังสือทุกวัน มันหดหู่ค่ะ อีกอย่างหนึ่งเราอยู่เมืองหนาว อากาศดีมีแค่ไม่กี่อาทิตย์เองค่ะ พอมองออกไปข้างนอกแล้วอากาศดีเนี่ย เราก็อยากจะออกไปข้างนอก เมื่อออกไปแล้วก็อยากจะพาแกไปด้วย เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่อาทิตย์ อากาศก็จะหนาวอีกแล้ว แล้วหนาวหลายเดือนมาก ก็จะเก็บตัวกันอยู่แต่ในบ้านอีกค่ะ ต้นคลิปนี้นะคะ ที่แหม่มถ่ายมาให้เพื่อนๆ พี่ๆ ดูคือ ทะเลสาบที่เราไปเดินกันวันนั้นนะคะ เริ่มต้นวันเริ่มต้นคลิปดีมากค่ะ ดูนะคะ ทะเลสาบใหญ่พอสมควรนะคะ แกถึงโกรธไม่อยากเดินย้อนกลับมาเนาะ แต่ทุกปัญหาที่เกิดขึ้นที่ไปกับลุงเนี่ย แหม่มจะได้เรียนรู้การแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ และกลับมาบ้าน เช้ามาแกก็ลืม แหม่มก็เริ่มต้นใหม่ พออากาศดีอีก แกก็อยากจะออกอีก แหม่มก็อยากจะพาแกไปอีก อย่างเช่นวันนี้นะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ แหม่มจะพาเพื่อนๆ พี่ๆ นั่งรถไฟรถแทรมไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปไหนกันค่ะ
ก็ เริ่มต้นวันดีๆ ไม่ใช่สิ ตอนเริ่มต้นวันไม่ดี ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็นเนาะ เราก็มานั่งรถแทรมนะคะ รถรางเนาะ ที่สถานีรถไฟเนิร์นเบิร์กค่ะ จะไปร้านอาหารอิตาเลียน แถวโน่นอะ สวนสัตว์นะคะ นี่คือกลางเมืองเลยนะคะ นั่นโรงแรมแกรนด์โฮเทล
Nächste Haltestelle, Marientunnel.
เรานั่งท้ายขบวนเนอะโอ้ยได้ที่ดี นี่น้องเจมส์ทำงานอยู่ที่ตึกนี้นะ เห็นไหมคะ นั่นน่ะ ตึกนั้นน่ะ สูงๆนั่นน่ะ นั่นคือรถแทรมนะคะ เราเรียกว่า Straßenbahn นี่เป็นสถานีรถไฟกลางเมืองเนิร์นเบิร์ก ใจกลางเมือง มีรถเยอะมากทั้งใต้ดินรถไฟ รถแทรม รถบัสเนาะ เหมือนนั่งรถเที่ยวอะค่ะ วันนี้เป็นวันศุกร์คนก็จะเยอะกิจกรรมก็จะมีเยอะเนี่ย อย่างเช่นเนี่ยเหมือนเด็กนักเรียน เหมือนเด็กนักเรียนเขามาตีกลองกันอะไรเงี้ย เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะว่าเริ่มต้นวันวันนี้เป็นยังไงกับคนป่วยความจำเสื่อมนะคะ วันนี้วันศุกร์ตอนนี้เป็นเวลา4 โมงเย็นคนก็เลิกงานนะคะ กลับบ้านกันเนี่ย ฝั่งนั้นรถติดฝั่งนี้ว่าง แถวนี้โรงแรมเยอะมากนะคะ น้องเจมส์ก็ทำอยู่แถวนี้ นั่นคือเส้นทางที่รถแทรมเราวิ่ง โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ปลาย และแล้วเราก็มาถึงที่ร้านอาหารดู นี่คือต้นคลิป นี่คือเพิ่งเริ่มนะจ๊ะ ส่วนมากเนี่ยปัญหาจะมาตอนท้ายค่ะ แหม่มก็ยังไม่รู้ว่า <laughs> ปิดท้ายวันนี้จะเจออะไรอีกนะคะ แต่ค่อยๆแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปค่ะ ตอนนี้แกอารมณ์ดีมีความสุขก็อยู่กับแกไปนะคะ อ๋อตั้งใจไว้อย่าตั้งใจไว้ว่าเราจะมาทานอาหารอิตาเลียนนะคะ แต่ร้านเขายังไม่เปิดค่ะ ร้านเปิด5 โมงครึ่ง ตอนนี้ก็5 โมง ก็เลยเดินมาที่ร้านอาหารกรีซแห่งนี้นะคะ ร้านใหญ่บรรยากาศดีแต่น่าเสียดายที่เราได้ที่นั่งไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ที่นั่งตรงนี้ติดฝาผนังนะคะ เดี๋ยวจะมีที่นั่งข้างหลังแหม่มเดี๋ยวจะให้ดูนะ ถ้าได้นั่งตรงริมน้ำอ่ะจะได้บรรยากาศดีมาก แต่วันนี้เขามีจองโต๊ะสำหรับงานแต่งงาน โอเค เดี๋ยวมาดูการอาหารของลุงวันนี้เป็นอะไร <laughs> ไม่ว่าเราจะไปไหนนะคะ ส่วนมากจะเริ่มต้นแบบเนี้ยดี แต่ปิดท้ายด้วยกัน ไม่ใช่ด้วยกัน ปิดท้ายแบบมีปัญหาไม่มากก็น้อย เดี๋ยวมาดูกันวันนี้ว่าจะเจออะไรและแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ไหม แก้อย่างไร หรือว่าเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยว Schau mal. โอ้ Und อร่อยไหมคะ Schmeckt, ja? <laughs> Und jetzt yum. อร่อยไหมคะลุง Gut ร้อยจังหู้นี่ในวันที่น่ารักก็จะเป็นแบบนี้ แต่ยังค่ะยังวันนี้ยังไม่หมดวันนะคะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันในตอนท้ายค่ะ ทานอาหารเสร็จแล้วข้างๆร้านอาหารก็เป็นที่เดิน นี่ที่เดินเขาเรียกอะไรสวนสาธารณะอีกแล้ว <laughs> วันนี้หวังว่าคงไม่เจออะไรเหมือนครั้งก่อนเนาะบรรยากาศแถวนี้ดีมาก เมื่อกี้ที่เรานั่งร้านนั้นนะคะนะมีความสุขดูสิเนี่ย ตอนเนี้ยมันไส้มีความสุขแต่ปิดท้ายทีไรแล้วแบบ มีเรื่องทุกที ลุงสวัสดีครับ
Aber das ist für Weihnachten.
สวัสดีครับ นี่ตอนนี้6:30นะคะแดดจ้ามาก นี่แหละค่ะ ชีวิตถ้าเราอยู่ด้วยกันนานๆเนี่ย เจ็บไม่จำ <laughs> แล้วก็ไม่เข็ดนะคะ เจ็บไม่จำนี่ไม่ใช่ค่ะแหม่มเจ็บแล้วจำค่ะจำว่าเหตุการณ์วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น เราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างไร ถ้าเกิดเจอแบบนี้อีกเราจะไปต่อแบบไหนนะคะ ทุกๆปัญหาทุกๆ ครั้งที่แหม่มเจอนะคะ แบบนั้นแหม่มจะเรียนรู้การแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ วันนั้นก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการโบกมือให้คนช่วยเหลือ แล้วก็ไม่ได้ครั้งแรกนะคะ ที่เจอเรื่องแบบนั้นนะ เจอหลายครั้งมากทุกครั้งก็แหม่มจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ อันนี้ไม่ได้อวยตัวเองไม่ได้ชมตัวเองแต่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะคะ ว่าการที่เราอยู่กับคนป่วย ความจำเสื่อม หรือว่าสมองเสื่อม หรือว่าเป็นโรค Demenz อัลไซเมอร์เนี่ยนะคะ เราจะเจออะไรบ้าง แต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันไปมากน้อยก็อยู่ที่คนนั้นๆนะคะ อย่างลุงเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่ามากหรือน้อย แต่บางวันปกติ บางวันไม่ปกติ อย่างเช่นวันนี้นะคะ ตื่นเช้ามาไม่ปกติเลยค่ะโวยวายหนักมากว่าเธอเอาเงินฉันไปเอาเงินฉันมาเดี๋ยวนี้ <laughs> เนี่ยเรื่องเงินเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะแหม่มก็บอกว่าเงินอะไรเงินที่ไหนคือแบบเพิ่งตื่นอะประมาณสัก7:30อะแกคงจะนอนคิดทั้งคืนแล้วนะคะ ว่าแหม่มเอาเงินแกไป ก็พยายามถามหาถึงเงิน แล้วบังเอิญว่าเมื่อวานแหม่มไปอบรมมาพอดี คือทุก ๆ เดือนเนี่ยนะคะแหม่มจะมีอบรมเกี่ยวกับการดูแลคนที่เป็นโรคนี้นะคะ เดือนละหนึ่งครั้ง เขาก็พูดถึงเรื่องนี้พอดีเลยนะว่า เจอแบบนี้ทำยังไง ก็คือใจเย็นอย่าเถียง อย่าถามเด็ดขาด เพราะว่าเขาจะตอบไม่ได้พอเขาตอบไม่ได้แล้วเขาก็จะโกรธนะคะแหม่มก็เลยไม่ตั้งคำถามนะคะแหม่มก็บอกว่าเงินอะไรนะ เดี๋ยวนะคิดก่อนนะเงินเงินเธอบอกฉันว่า ถ้าฉันต้องการใช้เงินให้มาบอกเธอ เธอก็จะให้ฉันโดยที่ฉันไม่ต้องไปธนาคารไม่ต้องไปเบิกแหม่มก็อ่ะ get ละแกต้องการอะไรแหม่มก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้ขอโทษทีนะลุงฉันลืมฉันลืมเนี่ยฉันไปเบิกมาละเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเอาให้แหม่มก็เอาให้แล้วแกก็วางไว้ที่โต๊ะอาหารแหม่มก็ไปซื้อขนมปังกลับมาเนาะ พอกลับมาเสร็จแกเอาเงินนั้นพับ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 100ยูโรนะคะ แล้วก็เอาใส่มือให้แหม่มแล้วแกก็บอกว่าเธอดูนี่สิเธอดูนี่สิว่าฉันเจออะไร เอาเจออะไร ฉันเจอแล้วเนี่ยดูสิฉันขอโทษนะเมื่อเช้าที่ฉันไปโวยวายกับเธอเรื่องเงิน เนี่ยมันวางอยู่บนโต๊ะอาหารเนี่ยฉันไม่เห็นเธอดูสิวางอยู่ตรงเนี้ยตั้ง100ยูโรนะมีแบงค์ย่อยทั้งนั้นเลย Ein bisschen noch zu die Brücke da vorne. เอาถึงไหนแล้วลุงเบรก <laughs> ลุงเบรก ปะ วันนี้ยอมโกนหนวดนะคะ หลังจากนั้นแกก็บอกว่าเธอดูสินี่ฉันเจออะไรฉันเจออะไร ขอโทษนะที่ฉันไปโวยวายเมื่อเช้า เนี่ยเงินน่ะ มันวางอยู่บนโต๊ะอาหารทำไมฉันไม่เห็นนะเอา แหม่มก็เอ้ยปรับตัวไม่ทันเออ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 ที่จริงเงินนั้นอ่ะแหม่มให้แกใช่ไหมแล้วแกก็วางไว้ที่ <laughs> แล้วแกก็วางไว้ที่โต๊ะอาหาร พอแกวางไว้ที่โต๊ะอาหารแล้วแหม่มก็โอเคทุกทุกเช้านะคะแหม่มจะออกไปเบเกอรี่นะปั่นจักรยานไปแล้วก็ไปซื้อเค้กให้แกทุกเช้าเลย แกจะได้ทานแบบใหม่ๆ สดๆเนาะจะไม่ซื้อมาตุนน้อยมากที่แหม่มจะซื้อมาตุนนะคะ บางทีก็ตุนแค่2วันอย่างมาก นอกนั้นก่อนไปทำงานก็จะออกไปซื้อมาวางไว้ให้แกก่อน แล้วนั่นแหละแกก็ดีใจมีความสุขกับเงิน 100 แล้วก็พับพับพับ100ยูโรนั้นเอามาให้แหม่มก็บอกว่า นี่เงินนี้นะ ฉันไม่ใช้ฉันแค่อยากรู้ว่าเงินฉันอยู่ที่ไหนตรงไหนแล้วมีเท่าไหร่เนาะฉันต้องการ ให้เธอเหมือนกับว่าถามหาเงินแล้วก็แบบต้องการให้เราเอาไปใช้ฮัลโหล ต้องการให้เราเอาไปใช้เนาะเสร็จแล้วแกก็เอามาให้แล้วแหม่มก็เก็บใส่กระเป๋า แกก็ happy มีความสุข มีความรู้สึก proud มีความรู้สึกมีความภาคภูมิใจว่า เนี่ยฉันยังเลี้ยงดูเธอได้นะ ฉันยังให้เงินเธอได้นะดูสิจันสุดา แล้ววันนี้ฉันอยากจะชวนเธอไปทานอาหารอิตาเลียนนะ ร้านเนี่ยมัน ฉันบอกไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหน แต่ฉันรู้ว่ามันอยู่ตรงไหน แต่ฉันบอกตำแหน่งที่ตั้งไม่ได้ว่าส่วนไหนของจังหวัดที่เราอยู่ แต่ฉันรู้ว่าไปยังไง แหม่มก็รู้แล้วอ่ะตรงไหนนะคือร้านอาหารอิตาเลียนที่แกไปประจำประจำก็จะมีอยู่สองสามร้านเอง แกก็บอกว่าทางนั้นน่ะที่เรานั่งรถไปไกลสักนิดนึงนั่งรถ tram รถรางรถไฟอ่ะรู้ละว่าร้านอยู่ตรงไหน ก็จากบ้านมาก็ต้องเข้าในตัวเมืองก่อน เข้าในตัวเมืองเสร็จแล้ว เราก็นั่งรถ tram รถราง ต่อมาที่ร้านนี้นะคะ หลังจากนั้นก็มาถึงร้านที่แกต้องการพอดีแกบอกใช่เลยร้านนี้แหละ ฉันจำชื่อถนนไม่ได้ แล้วหลังจากนั้นเราก็เดินไปที่ร้าน แต่เจอว่าร้านเนี่ยปิดอยู่นะคะ เพราะว่าเขาจะเปิดอีกทีก็ประมาณ5โมงเย็นร้านที่เยอรมันส่วนมากร้านอาหารนะคะเขาก็จะเปิดช่วง <laughs> เขาจะเปิดช่วง 11 โมงเช้าถึงบ่าย 2 หลังจากนั้นเขาก็เบรกช่วงเที่ยง เปิดอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณ5โมงครึ่งถึง4ทุ่มนะคะ ร้านอาหารที่นี่แบบนี้ส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเรามาถึง5โมงร้านนั้นก็ปิด แล้วแกก็บอกว่าแกหิวมากเลยอาจารย์สุดากลัวอีกละกลัวลุงจะเหวี่ยงกลัวลุงจะวีนเฮ้ยฉันหิวมากเลยอ่ะแล้วฉันก็ตั้งใจมากว่าจะมาทานอาหารร้านนี้ แล้วแบบก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยลุงฉันจำได้ละตรงเนี้ยเธอเคยพาฉันมาเดินเมื่อนานหลายปีมาแล้ว คือคนละฝั่งเมืองกันเลยนะคะ คือ เอา irgendwas mit Wasser นะ Nein, nein, wir können ja noch ein bisschen spazieren und dann wieder zurück, ne? แล้วก็เลยแบบอยากให้แกภาคภูมิใจไง เพราะว่าลุงอ่ะเป็นคนที่แบบชอบคำชม ชอบให้คนชม ชอบแบบว่าถ้าแกทำอะไรให้เราแล้วเราจำได้แล้วเราขอบคุณเนี่ยอุ้ยแกจะชอบมาก แหม่มก็เลยบอกว่าลุง ฉันจำได้เมื่อหลายปีมาแล้วเธอเคยพามาตรงเนี้ยร้านอาหารตรงนี้ แถวเนี้ยโอ้แบบบรรยากาศดีมากเลย ร้านนี้ยังไม่เปิดเราเดินไปดูอีกร้านนึงไหมไม่ใช่อิตาเลียนแต่เป็นของกรีซซึ่งอาหารก็จะคล้ายๆกันคือจะมีซีฟู้ดมีปลา มีปลาหมึกมีอะไรอย่างนี้ด้วย แกก็เออตกลงเดินมา เดินมาจากตรงนั้นนะคะ คือเรามาลงที่สถานีรถไฟนั้นนั่งรถ tram มา แล้วมาลงที่สถานีตรงนั้น เดินมาจาก ป้ายที่เราลงรถเนี่ยนะคะ ก็อีกสักประมาณ 10 นาที แกก็ไม่ดื้อนะ ปกติแกจะไม่ยอมตามจันสุดาเลยนะคะ แต่วันนี้รู้สึกว่าแกมีความสุขเพราะอะไรแหม่มไม่ตั้งคำถาม จริง ๆ แล้วอ่ะแหม่มก็จะลืมนะตั้งคำถามว่าเงินอะไรฉันไม่รู้ เธอน่ะชอบมาหาว่าฉันเอาเงินของเธออย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น ทีนี้เพิ่งไปอบรมมาหมาดๆไงก็เลยแบบไม่ตั้งคำถามเขาบอกว่าห้ามเด็ดขาดเลยห้ามตั้งคำถาม เพราะว่าเขาตอบไม่ได้ <laughs> พอเขาตอบไม่ได้นะเขาก็จะโกรธ ก็เลยไม่ตั้งคำถาม แต่แซงว่า เอ้ย ลุงโทษทีนะ ฉันไปเบิกตังค์มาแล้วฉันลืมให้เธอเนี่ยอยู่ตรงนี้ตรงนี้ แกก็เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วว่าเธอขี้ลืมนั่น ตัวเองขี้ลืมไม่ยอมรับแต่หาว่าคนอื่นขี้ลืมนะ สรุปว่าเรื่องเยอะเรื่องยาวนะคะ เราก็ไม่ได้ไปร้านอิตาเลียน เพราะว่าเขาเปิด5โมงครึ่งซึ่งเรามาถึงตอน5โมงเกือบเกือบ5โมงต้องรอเกือบชั่วโมงอะ่ะลุงบอกว่าหิวทนไม่ไหวก็เลยเดินมาที่ร้านอาหารกรีซนะคะ เราก็มาทานอาหารกรีซซึ่งตอนแรกก็แบบกังวลว่าอาหารจะถูกปากเราหรือเปล่าจะจานใหญ่ไหมเพราะว่าปกติเนี่ยร้านอาหารกรีซนะคะ ก็จะขายอาหารจานใหญ่ใหญ่มากใหญ่สุดๆใหญ่เวอร์แต่พอเขามาเสิร์ฟนะคะเซอร์ไพรส์มากลุงก็ happy แมมก็ happy นะคะ แล้วก็นั่งยาวทานอิ่มดื่มอิ่ม หมดไปทั้งหมดวันนี้นะคะ 80 ยูโรรวมทิปแล้วนะคะ ค่าอาหารและเครื่องดื่มก็ 73 ยูโรนะคะแมมก็ให้ไป 80 ที่เหลือเป็นทิป และวันนี้ก็ happy มีความสุขไม่มีปัญหาเหมือนวันก่อนที่ผ่านมานะคะ และทานเสร็จแล้วเนี่ย Brauchst du nicht reden.
Ja, wo wir jetzt hinkommen, weil da geht's
Ich kenne den Weg.
Nach Schwalbe, Schwalbe.
Nein, Papa, ich kenne den Weg. Du hast mir doch schon gezeigt. Jetzt wir
Fragen, ist das der
Brauchst du nicht. Nein. เราถึงไหนแล้วไม่รู้เมื่อกี้นะคะ โอเค เอาเป็นว่าเราขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเจอปัญหาอะไรระหว่างทางที่กำลังเดินอยู่นี้แหม่มจะขอมายกยอดไปเล่าในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาคอมเมนต์มาแชร์ความคิดเห็นทั้งมีคำแนะนำมีคำบอกเล่าแชร์เรื่องราวของตัวเอง ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ดีมากที่ทำให้แหม่มอ่านแล้วก็มีกำลังใจขึ้นเยอะมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆ เมื่อกี้ลุงก็เบรกโดยที่ไปถามคนข้างทางนะคะ เป็นอย่างนี้ทุกครั้งค่ะ ไม่ว่าจะออกไปไหนแกก็จะถามคนที่ผ่านไปผ่านมาว่า ไปบ้านอะกลับบ้านกลับยังไงกลับทางไหน คนก็จะถามว่ากลับบ้านที่ไหนบ้านเธออยู่ตรงไหนแหม่มก็จะมีบัตรนะคะ ที่จะบอกให้คนรู้ว่าคนนี้เขามีความจำที่ไม่100%นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปบอกเขา ก็เอาบัตรเนี้ยไปยื่นให้เขาอ่านเพราะเขาอ่านแล้วเขาก็เข้าใจ เขาก็จะแบบไหลไปตามน้ำด้วยค่ะ คลิปนี้แหม่มก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ยังติดตามและมาพูดคุยให้กำลังใจแหม่มกับลุงนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ และขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพดีแข็งแรงกันทุกคนนะคะ และหวังว่าเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ Tschüss und auf Wiedersehen. สวัสดีค่ะลุง Tschüss. Tschüss.
Bald wieder.
Bald wieder. เจอกันใหม่เร็วๆนี้ลุงบอกนะคะ บ๊ายบาย